Yeah. Came at 17. Damn. Give me my money. Give me my money.
ครับในหัวข้อนี้นะครับจะมาแนะนำการใช้งาน PLC นะครับ PLC ที่จะมาแนะนำการใช้งานก็คือ PLC Mitsubishi นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น FX 3G 24M นะครับ เดี๋ยวเราไปดู nameplate กันนะครับ ตัว nameplate ของมันเนี่ยโมเดลเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นรุ่น FX 3G นะครับขีด 24 MR MR ตัวนี้ก็คือ output เนี่ยจะเป็น relay นะครับ จะไม่ใช่ทรานซิสเตอร์จะเป็น output แบบ relay นะครับบรรทัดถัดมาที่เขาบอกเนี่ยก็คือแหล่งจ่ายไฟที่ต้องจ่ายให้กับตัว PLC นะครับ 100 ถึง 240 โวลต์ AC นะครับ ที่ความถี่ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ power supply ที่มันต้องการกำลังที่จ่ายให้นะครับ ก็คือ 32 วัตต์นั่นเองนะครับ ส่วน output นะครับ output ตัวนี้ก็คือความสามารถของหน้า contact ที่รับได้นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้กับไฟตรงเนี่ย มันจะใช้ได้ที่ 30 โวลต์ DC นะครับ ถ้าเกิดใช้แรงดันที่มากกว่านี้เนี่ย หน้า contact อาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ ส่วนแรงดันฝั่ง AC นะครับ รับได้ที่สูงสุดเนี่ยคือ 240 โวลต์ AC นะครับ หน้า contact กระแสที่รับได้สูงสุดนะครับคือ 2 แอมป์นะครับ ทีนี้เรามาดูขาการต่อใช้งานฝั่ง Input และก็ Output นะครับ ฝั่ง Input เนี่ยจะมีขั้วที่บอกว่าเป็น L และ N นะครับ L และ N เนี่ยก็คือไฟที่มาจ่ายให้นะครับ ก็คือ line และก็ neutral นะครับ ส่วนสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ ground นะครับ สัญลักษณ์ ground นั่นก็คือสายดินนั่นเองนะครับที่เราจะต้องต่อ ส่วน S ทับ S ตัวนี้นะครับ ถัดมาคือ S ทับ S ตัวนี้ก็คือเป็น terminal ที่จะบอกว่าเราจะเลือกรูปแบบการเชื่อมต่อของเซนเซอร์เราเนี่ยเป็นแบบ sink หรือแบบซอสนั่นเองนะครับ คือถ้าเลือกแบบ sink เนี่ยที่ S ทับ S เนี่ยต้องเอาไฟ 24 โวลต์ DC นะครับมาจ่ายให้กับที่ terminal จุดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบซอสเนี่ยเราจะต้องเอาแหล่งจ่ายที่เป็น 0 โวลต์นะครับมาจ่ายไว้ เมื่อเราเลือก sink หรือซอสนะครับ มันจะเป็นตัวกำหนด input ของเรานะครับ input x0 x1 เนี่ยจนไล่ไปถึง x15 เนี่ยมันจะเป็นการกำหนดว่าเราจะใช้เซนเซอร์แบบไหนนะครับ ถ้าเราเลือกแบบ sink เนี่ยเซนเซอร์ของเราเนี่ยมันจะต้องเป็น NPN นะครับ ถ้าเราเลือกแบบซอสเซนเซอร์ของเราจะต้องเป็น PNP นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเลือกแบบ sink เนี่ย Input เนี่ยมันจะรับเป็นไฟ 0 โวลต์หรือว่าไฟลบเท่านั้นนะครับ มันจะไม่รับไฟบวก ถ้าเราไฟบวกเข้ามาเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้นะครับ ส่วนฝั่ง Output นะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ก็คือ 24 0 นะครับ 24 0 ก็คือแหล่งจ่ายภายในที่ตัว PLC เนี่ยสามารถจ่ายออกมาได้นะครับ ก็คือตัวนี้สามารถเอาไปจ่ายให้กับ sink source ได้เลยนะครับ หรือว่าเอาไปจ่ายให้กับโหลดได้นะครับ ก็คือ แต่ว่าไม่สามารถที่จ่ายกับโหลดที่ต้องการกระแสไฟฟ้าสูงๆได้นะครับ ดังนั้นต้องมี supply แยกต่างหากนะครับ ส่วนถัดมานะครับ COM 0 COM 0ตัวนี้ก็คือขา common หรือก็คือขาที่ เอาแหล่งจ่าย Input ให้กับ Y0 นะครับ เพื่อที่จะออก Y0 นะครับ ก็คือเราต้องเอาไฟเนี่ยมารอไว้ก่อน อย่างสมมติว่าที่จุดเนี้ย เราเอาไฟ 24 รอไว้นะครับ Output ของ Y0 ก็คือ Y24 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Y1 เนี่ย ถ้าเราใช้ไฟ 220 เนี่ย มันก็จะออกเข้าที่ COM 1 แล้วก็ออกที่ Y1 นะครับ มันจะแยก COM กันนะครับ ก็คือเป็นชุดหน้า contact relay ของใครของมันนะครับ ก็คือ COM 0จะเป็นของ Y0 COM 1เป็นของ Y1 COM 2เป็นของ Y2 COM 3เป็นของ Y3 แต่ที่พิเศษก็คือ COM 3เนี่ย มันจะคุมที่ 3Y นะครับ ก็คือถ้าเข้า COM 3เนี่ย มันจะออก Y3 Y4 Y5 ก็คือถ้าเราไฟ 24 เข้า Y3 4 5 เนี่ยจะเป็นไฟ 24 นะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นไฟ 220 เข้าเนี่ย Y3 4 5 ก็จะเป็นไฟ 220 เช่นกันนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้แยกอิสระเหมือนกับ COM 0 COM 1 แล้วก็ COM 2 นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็จะต้องระวังนะครับว่า ถ้าเราใช้ Y3 เราอยากจะใช้ 24 Y4 เราอยากจะใช้ 220 เนี่ย อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเลือกว่าเราจะใช้ Y ไหน แบบไหนนะครับ ถ้าจะใช้ COM 3เป็น 24 ก็ต้อง 24 ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็น 220 ก็คือต้อง 220 ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อใช้งานจริงกันดูนะครับ จากอุปกรณ์ที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเบรกเกอร์2 pole นะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ control นะครับ เพื่อ ป้องกันการ ลัดวงจรหรือว่าการเกิดความผิดปกติของ PLC ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยตัดกระแสไฟฟ้าในขณะที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นนั่นเองนะครับ ตัว supply DC ตัวนี้นะครับ เป็น supply DC 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 2.5 แอมป์ ตัวนี้เอามาจ่ายไฟให้กับโหลดอื่นๆที่ กินกระแสมากกว่าที่ PLC จะจ่ายได้นะครับ ก็คือ PLC เนี่ยสามารถจ่ายไฟ 24 0 ได้ก็จริง แต่ว่าถ้าต้องการที่จะขับโหลดที่กระแสสูงๆเนี่ยแนะนำว่าควรใช้ power supply DC นะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อไฟจากแหล่งจ่ายดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถ จัมไฟจากแหล่งจ่ายนะครับ ที่เป็น neutral นะครับ แล้วก็ลายจากที่ท้ายของ power supply ตัวนี้ได้เลยนะครับ ออก neutral จากจุดนี้นะครับ ก็มาเข้า neutral ที่จุดนี้นะครับ เราถอดฝาครอบ terminal ตัวนี้ออกก่อนได้นะครับ ในขณะทดลองนะครับ เรายังไม่ต้องต่อ ground ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราทดลอง เฉยๆ มันยังไม่ได้มี load ที่ เกิดสัญญาณรบกวนที่จะทำให้ PLC เกิดการเสียหายจากการไม่ต่อ ground ได้นะครับ ฝั่งไลน์นะครับ ฝั่งไลน์ก็ ต่อเข้าไปที่ terminal line ได้เลยนะครับ ทีนี้ sink source ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เราจะ เอาไฟ 24 เข้านะครับ เพราะว่าเราจะต่อกันแบบ sink นะครับ เพราะว่าในรูปแบบการต่อของระบบญี่ปุ่นนะครับ จะนิยมใช้แบบ sink นะครับ จะไม่นิยมใช้แบบซอสนะครับ เราเอาไฟจาก terminal 24 นี้นะครับ เข้ามาที่ จุด SS หรือว่า sink source ได้เลยนะครับ การไล่ขั้ว terminal นะครับ แถวบน ของ terminal นะครับ ก็จะตรงกันกับแถวบนที่ mark ไว้นะครับ แสดงว่าแถวบนจุดนี้ก็คือไลน์นะครับ ต่ำลงไปแถวที่ 2 ตัวนี้ก็คือ new เป็น ground นะครับ ข้างบนตัวนี้ก็คือ neutral นะครับ ส่วนที่ลงไปตรงนี้ก็คือSS นั่นเองนะครับ เมื่อต่อ sink source เสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปก็คือเป็นการต่อ Input ให้กับ PLC นั่นเองนะครับ ตัวนี้ Input จะใช้ Push Button Switch นะครับ เป็นแบบ ใช้หน้า contact ปกติเปิดนะครับ ที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ส่วนสีแดงนะครับ เราจะใช้หน้า contact ปกติปิดนะครับ การต่อใช้งานก็คือ ตอนนี้เราเลือกเอาไฟ 24 นะครับ เข้าที่ Sink Source แสดงว่าเราต่อแบบ sink ตอนนี้ Input ที่ต้องรับเข้าเนี่ย ต้องรับไฟ 0 โวลต์เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำงาน เราก็ทำการต่อไฟ 0 โวลต์นะครับ จาก terminal ของ PLC นะครับ เข้ามาไว้ที่ Input ของปุ่มกดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่า เราไม่อยากที่จะ จ้ำสายใหม่นะครับ เรา มาจ้ำที่จุด terminal ของ ปุ่มกดได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง เบิ้ลสายนะครับ ไปหาอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้ ไฟจากจุดเดียวกันนี้นะครับ ก็เบิ้ลสายแบบนี้เลย เบิ้ลสายเสร็จแล้วเราก็ เอามาเข้า อีกปุ่มหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ปุ่มแบบนี้นะครับ ก็คือสายเนี่ยต่อจาก0โวลต์มานะครับ แล้วก็มารอไว้ที่ปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ เสร็จแล้วปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะเอาไปเข้า Input ของ PLC นั่นเองนะครับ ที่ว่างอยู่ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเข้า terminal ของ Input นะครับ ที่ x0 นะครับ แล้วก็เข้าที่ x1 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราทำการเปิดไฟเพื่อทดสอบ Input ที่เราต่อเข้าไปก่อนเบื้องต้นก็ได้นะครับ เราทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ที่ตัว PLC นะครับ มันจะมีไฟเนี่ย ติดสว่างขึ้นมาแล้ว แสดงว่าตอนนี้ power on ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะลองกดปุ่ม สีเขียวดูนะครับ สีเขียวเนี่ยเป็น NO นะครับ ก็คือถ้าเรากดเนี่ย input PLC ถึงจะติดนะครับ ถ้าเรากดนี้นะครับ ที่เรากด input x0 จะติด แต่ส่วนตัวนี้นะครับ x1 เนี่ย x1 เนี่ยมันเป็น terminal แบบ สีแดงนี่คือเป็นแบบ NC นะครับ NC ก็คือทำงานตลอดเวลานะ ก็คือมันจะต่อตลอดเวลา ถ้าเรากดปุ่มเนี่ยมันจะเป็นการตัดวงจรนะครับ ก็คือตอนนี้ที่ไฟติดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตัวนี้เป็น NC สัญญาณ0โวลต์เนี่ยมาเข้าที่ ขั้วของมันที่ขา terminal ของมันนะครับ แล้วก็ออกมาที่อีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับ เนื่องจากเป็น NC เป็นปกติปิดนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม เห็นไหมครับ ที่ terminal เนี่ยที่ไฟแสดงผลเนี่ยจะดับ เนื่องจากว่าเป็นการตัดวงจรนั่นเองนะครับ พอเราปล่อยปุ่ม มันก็กลับมานะครับ ก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเป็นการต่อ output นะครับ